Digital Wallet ก่อนนะครับ ประเด็นแรกก็คือถ้าจะทำในรูปแบบที่ หาเสียง ก็คือพยายามจะสร้างเงินใหม่ขึ้นมาเนี่ยอันนี้ไม่ได้แน่เพราะมันผิดกฎอย่างที่ทางคุณหมูบอกนะครับ
อืม อ่า
แต่ ความยากนะผมพยายามจะอ่านแทนก็คือความยากก็คือการที่โฆษณาไปแล้วและเป็นเรือธงในการหาเสียง
อืม
คือถ้าไม่ทำเนี่ยแล้วคุณในแง่กระแสของการเมืองคุณก็ย่อยยับไปแล้วถ้าคุณยังทำกระแสเศรษฐกิจเข้ามาไม่ได้เนี่ยผมว่าลำบาก เพราะฉะนั้นถ้าผมลองคิดแทนในฐานะที่เป็นนักวิชาการนะมันก็มีทางเลี่ยงบาลีอยู่บ้างนะครับ
อ๋อ
ตอนนี้มันมีอยู่
อืม
อ๋อ
2แพลตฟอร์มที่มัน available นะหนึ่งก็คือเมื่อกี้ผมเห็นด้วยกับคุณหมูเลยว่าถ้าคุณไป create เงินใหม่เองนะครับทำบล็อกเชนเองเนี่ยไม่ได้แน่มันผิดอันนี้ก็ถือว่ามันผิดกฎอันนี้ก็เป็นที่ทราบกันดีว่า มันไม่มีใครให้สร้างเงินมาอยู่แล้วอยู่ๆผมไปเขียนเงินเป็นแบงค์ร้อยของผมแล้วเอาไปใช้แทนเนี่ยแบงค์ชาติไม่ให้หรอก
อืม
แต่มันมี2แพลตฟอร์มที่ available นะครับแพลตฟอร์มแรกก็คือจะเป็นตัวแพลตฟอร์มเดียวกันกับที่เราใช้กันอยู่นะครับในเรื่องของ Digital Money ก็คือตัวของ PromptPay ก็คือตัวของระบบนะครับที่เราใช้ตอนทำโครงการคนละครึ่งตอนทำเราเที่ยวด้วยกันตอนเรารักกันอะไรต่างๆมันจะต้องมีการลงทะเบียนอะไรต่างๆอยู่แล้วนะซึ่งกลไกตรงนี้มันถูกทดสอบแล้วด้วย นะครับว่ามัน work จริงเราโอน PromptPay กันแบบผมเข้าใจว่าติดระดับโลกจนต่างชาติเข้ามาดูงานเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นแพลตฟอร์มแล้วก็เราก็มีพรรคร่วมที่เคยผลักดันพวกนี้อยู่มันน่าจะต่อยอดได้เพราะอันนี้เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่จริงๆถ้าจะทำผมก็เสนอให้ไป way นี้ด้วยเพราะผมมองว่าถ้าไปอีก way นึงเนี่ยมันเสียเวลามาก คือถ้าเกิดว่าจะพยายามดันให้แบงก์ชาติแก้กฎหมายให้เป็นการเฉพาะแล้วไปทำแบบที่
อืม
ตัวเองจะสร้างเงินใหม่จริงๆเนี่ยมันต้องไปทดสอบระบบไหนจะไปลงทะเบียนนะครับแต่ละขั้นตอนเนี่ยผมว่าใช้เวลาเป็นปีครับกว่าที่จะทดสอบระบบให้นิ่งให้คนมาลงทะเบียนอีกคน50กว่าล้านคนที่จะต้องมานั่งลงทะเบียนไหนจะร้านค้ามาลงทะเบียนมันไม่ได้แน่เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากทำให้เร็วคุณก็ต้องพลิกกลับไป way แรกได้เลยแพลตฟอร์มพร้อมใช้เพียงแต่คุณก็ต้องจ้างคนมานั่งปรับเปลี่ยน fine-tune นิดนึงนะครับอันนั้นทำได้กับส่วนที่2ก็คือตอนนี้แบงก์ชาติมีการพัฒนาระบบนะครับ ตัว บล็อกเชนของตัวเองอยู่แล้วนะครับก็คือตัว Central Bank นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถทำได้ผมเข้าใจว่าเขามีการศึกษาและทดลองระบบเพื่ออันนี้เพื่อทางวิชาการอยู่แล้วและได้มีการ launch ใช้ในบางโครงการบางธุรกิจอยู่แล้วด้วยเพียงแต่ว่าเนื่องจาก จากที่ผมเคยไปสัมภาษณ์ผู้ว่ามานะครับท่านผู้ว่าก็เคยบอกว่าแต่ว่าระบบพร้อมเพย์เราดีมากเลยนะ คิดดูครับ ระบบพร้อมเพย์เราไปต่างจังหวัด
อืม
เราจ่ายเงินเราไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม แต่ถ้าเราไปกดเงินจากธนาคารเราเสียค่าธรรมเนียม มันมีระบบไหนที่มันทำให้เราโอนได้โดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมใช้วีซ่าก็ยังต้องเสียค่าธรรมเนียมเลยไม่ร้านออกก็ต้องเราออกแต่อันนี้เป็นระบบที่ไม่เสีย ซึ่งทางแบงก์ชาติก็เลยไม่เร่งที่จะดัน CBDC ตัวนี้ออกมานะครับแต่ผมเข้าใจว่าถ้าจะพัฒนาต่อแล้วเอาออกมาใช้ก็เป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่ทำได้นะเพราะฉะนั้นมันมีแพลตฟอร์มที่รอที่จะทำอยู่แล้ว ขอแต่ว่าทางท่านนายกและอาจจะควบคลังเนี่ยก็คือไปคุยกับแบงก์ชาติแล้วหา solution มาว่าเป็นยังไงเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ปมตรงนี้มันสามารถแก้ไขได้นะครับ แต่มันก็ยังมี ปมบางประการก็คืออาจจะต้องไปดูตัวบทกฎหมายอะไรต่างๆนานานะครับต้องมีการ test ระบบว่าการที่เราจะอัดสร้าง CBDC เข้าไปถึง 500,000 กว่าล้านเนี่ยระบบมันรองรับได้หรือเปล่า นะครับรวมทั้งการดูพวก security อะไรต่างๆผมก็คิดว่าต้องใช้เวลาอยู่ดีเพราะฉะนั้น โดยส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเลือกมา way นี้มันยังพอมีทางออกนะก็คือแน่นอนว่าทางกฎหมายถ้าไปทาง way แรกก็ไม่ได้แต่ถ้าอีก2 way เนี่ยผมว่ามันมีโอกาสมากกว่าแล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าพรรคเพื่อก็อาจจะพยายามจะทำนะครับหรือไม่งั้นถ้าท่านบังเอิญฟังผมท่านก็อาจจะไปปรึกษากับแบงก์ชาติแล้วก็ทำก็ได้เพราะผมคิดว่าตัวนี้มันก็จะช่วยรักษาฐานเสียงของท่านไว้ได้เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้นะครับ
กลุ่มนี้คือกลุ่มลูกหนี้รายย่อย ปัญหาก็คือว่าเงินมันไม่เข้ามา เพราะว่าปิดเมืองหนี้ก็เยอะฉะนั้นถ้าตรรกะตีง่ายๆคือให้
อืม
10,000 บาทเนี่ย เอาไปซื้อของเนี่ยไม่ได้ให้เงินใช่ไหมงั้นไอ้ตัว
อืมๆ
เงินดิจิตอลถ้าสมมุติว่าได้ผล 100% นะอันนี้เราไม่รู้ทางกฎหมายว่ายังไงนะแต่ว่ามีเงินให้มา 10,000 เขาให้ซื้อสินค้าเอ๊ะซื้อสินค้าแล้วมันมีผลยังไงก็อย่าลืมนะคนที่เป็นลูกหนี้เนี่ยเป็นผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยไปซื้อของก็มีตังค์ป่ะมีตังค์เข้ามาก็สามารถที่จะเงินมันก็หมุนเงินมันก็คล่องตัวมากขึ้นในชุมชนและการจะเป็นตำบลอำเภออะไรก็แล้วแต่นะฉะนั้นเนี่ยพอมีเงินดิจิตอลเข้ามาอย่าลืมนะ500,000
อืม
ล้าน6 เดือนเลยนะ ถ้าตามเงื่อนไขนะมันเยอะมากนะงั้นผมคิดว่า1พอเงินมันเข้ามาเนี่ยนะครับการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นความสามารถในการชำระหนี้ก็สูงขึ้น แล้วมันเป็นจุดตายที่เกิดขึ้นว่าทำไมหุ้นกลุ่มนี้ถึงได้แย่ก็คือ NPL มันเพิ่มขึ้นฉะนั้นพอมันเงินหมุนเวียนเนี่ยก็จะเกิดสภาพคล่องมากขึ้นมีความสามารถในการชำระหนี้ที่สูงขึ้นฉะนั้นเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของ สภาพคล่องแล้วเนี่ยความสามารถในการชำระหนี้ดีขึ้นฉะนั้นเนี่ยนโยบายเรื่องของเงินดิจิตอล 10,000 บาทยังไงก็เป็นผลบวกอยู่แล้วในแง่ของ ลดความกังวลเรื่องของหนี้ NPL ที่เกิดขึ้นแต่ว่ายังมีอีกเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำ พี่คนงานก็ส่วนหนึ่งก็ถือว่าเป็นลูกค้าอยู่แล้วฉะนั้นพอมีเงินมากขึ้นหมายว่ามีความสามารถในการที่จะใช้จ่ายหรือว่ากู้มากขึ้นหรือชำระหนี้มากขึ้นหรือว่าแต่คือปริญญาตรี 25,000 บาท นะครับหรือแม้แต่ตัวครัวเรือนเนี่ย นะครับมีรายได้ไม่ต่ำกว่า 20,000 อันนี้คือพูดถึงว่าเป็นนโยบายเพื่อไทยนะแต่ว่าจะจัดเรียงยังไงเนี่ยอันนี้เดี๋ยวค่อยเรื่องนึงแต่ว่าถ้าดูในเชิงนโยบายของเพื่อไทยแล้วนะซึ่งถ้าใครจำได้สมัยพรรคไทยรักไทยแต่ก่อนหน้านู้นเนี่ย เอาจริงแล้วเนี่ยกลุ่มนี้คือกลุ่มที่กลุ่มเพื่อไทยเนี่ยเขาเก่งนะ เขาเก่งนะเพราะว่าเขาทำมาตั้งแต่สมัยคุณทักษิณและตรงนี้เองเนี่ยผมเชื่อว่าเขาเข้าใจแล้วก็ได้คุณเศรษฐาซึ่งท่านเป็นนักธุรกิจน่ะผมเชื่อว่าท่านสามารถจะเข้าใจตัว
อืม
ecosystem หรือว่าเชิงระบบเนี่ยได้เร็วงั้นผมเลยมองว่านโยบายเพื่อไทยน่าจะตอบโจทย์ค่อนข้างตรงไปตรงมากับกลุ่มรากหญ้าแล้วก็น่าจะเป็นกลุ่มของ consumer finance เพียงแต่ว่า เวลาเราลงทุนเนี่ยต้องเข้าใจว่าลงทุนเนี่ยใจมันไปก่อนแล้ว คือ expectation เนี่ยมันไปก่อนแล้วแต่ว่าผลของเม็ดเงินเนี่ยกว่าจะมาจริงๆเนี่ยอาจจะต้องรอ Q4 หรือปีหน้านะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตรงนี้คือหุ้นจะขยับตัวขึ้นไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม non consumer finance หรือกลุ่ม retailer ต่างๆมันจะขึ้นด้วย sentiment ไปก่อน แล้วค่อยมา confirm ว่านโยบายที่ออกมาน่ะเป็นเม็ดเงินเท่าไหร่และมีผลกำไรขาดทุนยังไงเท่าไหร่อีกทีหนึ่งฉะนั้นกลุ่มนี้ก็อาจจะมองว่าผมยังมองว่าเป็นกลุ่มที่ยังเป็นกลุ่มเชิง trading เพราะว่าเป็นกลุ่มที่จ่ายปันผลน้อยและยังเป็นกลุ่มที่ยังมีประเด็นที่ต้องกังวลอยู่ก็เชื่อว่าจะเป็นลักษณะของการ trading buy ซะมากกว่านะครับแต่ว่าเชื่อว่านโยบายของเพื่อไทยน่าจะตอบโจทย์คนรากหญ้าแล้วก็ฐานลูกค้ากลุ่ม consumer finance พอสมควรนะครับ
ผมว่าน่าสนใจเพราะว่าพร้อมเพย์เนี่ย ประสบความสำเร็จจริงมากมากเลยนะครับแล้วก็เป็นระบบที่ฐานข้อมูลใหญ่มากแล้วก็ทุกคนก็คุ้นเคยเพราะใช้กันมาตั้ง2ปี3ปีใช่ไหมฮะแล้วก็ใช้กันมาไม่รู้กี่เรื่องกี่ราวแล้วอย่างเช่น
อืม
เที่ยวเรื่องเที่ยวเรื่องกินอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับซึ่งผมคิดว่าคนไทยคุ้นชินไปแล้วอะ แล้วผมคิดว่าถ้าใช้แพลตฟอร์มเนี้ย มันจะยิ่งต่อยอดแล้วก็ ง่าย นะ แล้วผมว่าประโยชน์ที่ตรงมากเลยคือรากหญ้านะครับเพราะจริงๆวันนี้เราต้องยอมรับว่า
อืมๆ
ปัญหาใหญ่ของธุรกิจเมืองไทยตอนนี้คือรากหญ้าถูกไหมครับ ไม่ใช่
ใช่ครับ
บริษัทใหญ่นะ เพราะว่าไม่แต่อย่างราคาแบงค์เนี่ยแต่ละตัวที่มีปัญหาหรือว่าหนี้เสียเยอะๆอะไรแบบนี้ ส่วนใหญ่ก็คือรายย่อยทั้งนั้นนะครับหนี้รายย่อยทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็น personal loan ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการปล่อยบัตรเครดิตอันนี้เป็นปัญหาใหญ่มากแล้วผมคิดว่า ถ้าสมมุติ 10,000 แล้วกันนะครับผมว่ามันเป็นตัวเลขที่เท่าที่ผมทราบวันก่อนก็ได้ไปคุยกับบริษัทบริหารหนี้เสีย
อืมอืม
AMC นะเขาเรียก AMC ใช่ไหมครับบริษัทหนึ่งนะฮะ เขาก็บอกว่า จำนวนหนี้เสียที่ออกมาขาย ส่วนใหญ่ตอนนี้นะครับเป็น unsecured loan <laughs> ก็คือรายย่อยนี่แหละครับ
อืม
ก็คือ personal loan บวก credit card นี่แหละครับ เพราะแล้ว AMC เนี่ยเขาชอบ ตรงนี้ก็ทำไมเขาชอบเพราะว่าเวลาสมมติหนี้100 บาทใช่ไหมครับ ถ้าเป็น unsecured loan เนี่ยเขาจะจ่ายประมาณ7บาท
อืม อืม
แต่ถ้าเป็น secure loan หมายความว่าอย่างเช่นหนี้ที่มีบ้านค้ำประกันเป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับ คุณต้องจ่าย50บาท จาก100เพราะฉะนั้นเวลาเขาจ่าย7บาทอะไรนี้แล้วเราไปเก็บสัก30บาท40บาทเงี้ยมันเป็นไปได้ถูกไหม แล้วผมสมมุติละกัน รายย่อยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะติดเป็นหลักแสนหลักหมื่นถูกไหมไม่ใช่หลักล้านถูกไหมครับ สมมุติเราได้มา10,000เนี่ยเอาสมมุติแล้วกันนะครับ เอาไปจ่ายสัก 5,000 ก็ได้ โห ผมว่าแค่เนี้ย มันก็ทำให้ ตัวเลขเม็ดเงินจริงๆอ่ะ มันเกิดจริงๆคุณอีกลองดูวันนี้ก็ได้ครับว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องกับรายย่อย ไม่ใช่นักลงทุนรายย่อยนะครับ
อืม
<chuckles>
ครับๆ
ผู้รายย่อยเดี๋ยวถ้าจะงงนะอย่างเช่น SGC อย่างเช่น Singer อย่างไรพวกนี้คุณวันนี้คุณลองดูสิโอ้โหขึ้นกันหมดเลย อันเนี้ยมันเป็นการตอบคำถามที่คุณอีกถามเลยว่า ถ้าเกิด10,000มันเกิดขึ้นมาจริงเนี่ยโดยเฉพาะมันมีวิธีในการที่จะ ออกมาได้ถูกไหมครับ ผมว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยเพราะอะไรครับเพราะว่ามันเข้ารายรากหญ้าจริงๆนะฮะ มันไม่ต้องผ่านระบบอะไรวุ่นวายเหมือนกับ อะไรอะที่เขากำลังวิจารณ์กันนะคุณนี้เรื่องอะไรนะเรื่องเงินให้กับคนที่สูงอายุอ่ะ
ผู้สูงอายุ
อ๋อ
ที่บอกว่า
เบี้ย
คุณต้องจนเท่านั้นบอก <chuckles> ผมก็งงว่าทำไมต้องจน คือแต่ถ้าเกิด10,000เนี่ย ตามที่เขาหาเสียงนะเขาไม่ได้บอกใช่ไหมครับว่าคุณต้องจนถึงจะได้10,000ใช่ไหม
อืม
คุณอีกก็ได้นะคุณอีกรวยขนาดนี้ได้10,000นะ
อายุมากกว่า 16ปี โอ้โฮมีได้ครับพี่ <laughs>
<chuckles> ใช่ไหม ผมก็เข้าใจว่าอย่างนั้นนะเอาเป็นสรุปแล้วกันนะครับว่าถ้า110,000ได้จริงนะแน่นอนนะแต่ปัญหาก็คือ budget เนี่ยมันจะเอามาจากไหนอะครับ500,000 กว่าล้านเนี่ย
อืมอืม
ได้น้อยๆนะที่ต้องพูดตรงๆนะครับว่าแต่สมมุติแล้วกันนะครับมันมีทางออกในการที่จะทำจริงๆเนี่ย ผมว่า มันจะดีกับประเทศพอสมควรเลยอะเพราะว่าเราจะมีทั้งเรื่องของ10,000เราจะมีทั้งเรื่องของค่าแรงที่มันมาช่วยกันใช่ไหมครับ มันจะแก้ปัญไม่รู้ในความคิดผมนะมันคือแก้ปัญหาที่ถูกจุดมากเลยเพราะว่า วันนี้ประเทศไทยเนี่ยปัญหาคือรากหญ้าครับ
อืม
ไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่
ครับ
ผมพูดเปรียบเทียบอย่างนี้กันแล้วกัน
อา
นะรากหญ้านะครับบางท่านบอกวัชพืชบอกไม่ใช่ครับรากหญ้าครับเราต้องคุยให้มันชัดเจน <chuckles> ผมพูดตรงๆแล้วมันเป็นความสำคัญของประเทศนะเพราะว่า
<chuckles> อืม
จำนวนมันเยอะมหาศาลนะ อย่างที่คนเขาเป็นกังวลผมว่าฝรั่งอ่ะเรื่องนึงที่คุณฝรั่งเขากลัวคืออะไรรู้ไหมฮะหนี้ครัวเรือนต่อมันสูงมากนะครับตอนนี้ แล้วประกอบกับคุณนิกสังเกตแบงก์อ่ะหรืออะไรก็ตามเดียวกันนะครับที่เกี่ยวข้องกับรากหญ้า
อืม
ที่ผ่านมานะ มีปัญหาทุกตัวเลย เช่น K-Bank อ่ะผมยกตัวอย่างใช่ไหม SCB หรือไม่ก็อย่าง ซิงเกอร์อย่างเงี้ย โอ้โหเต็มที่เลยอ่ะโดนเข้าไปแบบว่า เต็มๆเลยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันเป็นการที่ผมต้องเรียกว่า ถ้าเราบอกว่าปัญหาคือจุดที่คันเนี่ยอันนี้คือคันเกาถูกจุดจริงๆครับ
เติมเนี่ย Digital Wallet หรือรูปแบบไหนก็ตามนะครับแล้วมันไปช่วยลด NPL อย่างที่พี่หมูบอกนะครับแล้วก็ไปช่วยเพิ่มกำลังซื้อแต่ทีเนี้ยไม่มั่นใจว่าไปบวกสมมุติไปบวกกับเรื่องของค่าแรงที่มันคงจะเพิ่มแต่เพิ่มเท่าไหร่เดี๋ยวว่ากัน เงินเฟ้อจะตามมาไหมฮะไอ้ที่เราเหมือนกับว่าเราวางใจประมาณนึงแล้วว่ามันชะลอลงมาแล้วนะฮะแต่ว่าพอเจอ2เรื่องนี้เข้าไปเนี่ยเม็ดเงินคงจะสะพัดเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าในขณะเดียวกันไอ้เงินเฟ้อมันจะกลับมาหลอกหลอนไหมนะฮะแล้วก็ต้องไปขึ้นดอกเบี้ยอะไรตามหลังทีหลังหรือเปล่าหรืออีกนัยยะหนึ่งในประเด็นทางสังคมเช่นมันจะเกิด moral hazard ตามมาไหมว่าอ้าวก็เดี๋ยวเป็นนุ่งเป็นหนี้อะไรไปอ่ะเดี๋ยวรัฐบาลชุดหน้าหาเสียงปั๊บเดี๋ยวก็มาเนี่ยแจกเงินอะไรว่านไปมันจะเกิดภาพนี้หรือเปล่า
ครับผม เอาประเด็นแรกก่อนนะก็คือถ้าอยากจะตอบแบบเป๊ะๆเลยมันต้องมีการพวก run โมเดลทางคณิตศาสตร์ซึ่งแน่นอนคำถามนี้ผมสร้างโมเดล run ไม่ทันนะแต่เราลองใช้ หลักพื้นฐานทางเศรษฐกิจมาวิเคราะห์กันนะครับก็คือเราก็ต้องถามก่อนว่าเศรษฐกิจมันจะเกิดเงินเฟ้อเยอะๆเนี่ยเมื่อไหร่ นะครับคำตอบก็คือเมื่อเศรษฐกิจเนี่ยมันวิ่งเร็วจนเกินไป นะครับเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือถ้ารถมันช้าเราเหยียบคันเร่งเนี่ยนะครับอย่างแรกสิ่งที่จะเกิดก็คือมันก็จะวิ่งได้เร็วขึ้นไปจนถึงจุดที่เหมาะสมนะครับซึ่งตรงนี้มันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าคล้ายๆกับของสินค้าต่างๆเนี่ยมันก็จะถูกซื้อหายไปนะพูดง่ายๆคือเวลาเศรษฐกิจชะลอตัวนะครับสินค้ามันวางอยู่ในตามห้างร้านตามเชลฟ์ต่างๆมันขายไม่ได้นะครับมันขายได้น้อยกว่าจุดที่ควรจะเป็นพอรัฐบาลแจกเงิน 10,000 บาทปุ๊บเข้ามาคนก็เอาไปซื้อของในเชลฟ์ แต่แน่นอนว่าซื้อของไปในเชลฟ์สักพักนึงเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ของเหลือน้อยลงนะครับมันก็จะเริ่มเข้าสู่เศรษฐกิจที่เรียกว่าวิ่งเร็วจนเกินไปและเงินเฟ้อมันก็จะตามมาเพราะว่า demand มันมากกว่า supply อันนี้ก็คือพื้นฐานทางเศรษฐศาสตร์ที่ถ้าวิเคราะห์แบบนี้เนี่ยเราจะคำนึงว่าเงินเฟ้อมันจะไปได้ไกลขนาดไหนหรือมันจะไปมากขนาดไหนเนี่ยผมก็ต้องบอกก่อนว่าอย่างแรกก็คือเราต้องเข้าใจว่าเศรษฐกิจที่เหมาะสมเนี่ยโดยทั่วไปมันควรจะโตประมาณ 3.7 ถึง 3.8% อันนี้มันก็เป็น paper ที่ผมคำนวณออกมานะครับแบงก์ชาติก็ออกมาก็จะใกล้ๆกันนะครับประมาณนี้ ในขณะที่ปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจเราโตประมาณ 2.5 ถึง 3% นั่นก็หมายความว่าเศรษฐกิจเราหรือรถเราเนี่ยชะลอไปนะกว่าที่ควรจะเป็นเนี่ยสินค้าอยู่ที่ 3.7 ถึง 3.8 แต่ว่าเรามีกำลังซื้อประมาณ 2.5 ถึง 3% งั้นเต็มที่นะครับแกปก็จะอยู่ที่ประมาณ 1% กว่าๆของ GDP ใช่ไหมนี่ก็คือ demand ที่ขาดหายไปนะครับแต่ถ้าเราดูไซส์ของการกระตุ้นรอบนี้นะครับเม็ดเงินคำถามคือเม็ดเงิน 560,000 ล้านนะครับมันจะกระตุ้นขนาดไหนเม็ดเงิน 560,000 ล้านก็คือประมาณการของเงินดิจิตอลถ้าเกิดว่าทุกคนใช้ไปนะครับ เราจะพบว่า GDP โดยรวมของเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันมี 17 ล้านล้านโดยประมาณขณะที่เม็ดเงินตัวนี้มันอัดฉีดมาประมาณ 560,000 ก็ประมาณ 3.2% นะครับคิดเร็วๆจะเห็นได้ไหมครับว่ามันไกลเกินกว่า demand gap Demand gap เราคุยกันเมื่อกี้อยู่ที่ประมาณ 1% ถ้าเอาของปีหน้านะครับปีหน้าประมาณการของแบงก์ชาติเศรษฐกิจเราจะโตประมาณ 3.6 ซึ่งต่ำกว่า 3.7 3.8 อยู่นิดเดียวแค่ 0.1% งั้นไม่ว่า timing ในการลงของเงินก้อนนี้จะมาเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่มันจะ drive ไปสู่เงินเฟ้ออยู่แล้วเพราะของมันอาจมีความเป็นไปได้ว่าจะผลิตไม่ทัน พูดง่ายๆก็คือเราจะมีเงิน 500,000 กว่าล้านที่เป็นเงินฟรีเข้ามาคำถามคือของที่อยู่ในเชลฟ์มันมีมูลค่าพอไหม ถ้าเกิดมันไม่พอโรงแรมที่ว่างอยู่มันไม่พอให้ไปใช้บริการ occupancy มันเต็ม ธุรกิจก็จะปรับราคาขึ้นเพราะมันมีคนโทรเข้ามาจองมากขึ้นใช่ไหมครับทำไมเขาจะต้องกลับราคาเท่าเดิมเพราะฉะนั้นมีความเสี่ยงสูงนะอย่างน้อยที่เราคุยกันมาตอนนี้มันก็มีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดปัญหาเงินเฟ้อขึ้นครับ
คนไทยเนี่ยเราเริ่ม
อืม
เสพติดประชานิยมมากขึ้นนะ จริงๆคำถามที่คุณยิกถามก็คืออันนี้ถูกไหม ว่ามันจะเกิด moral hazard ไหมก็นี่แหละครับ แล้วพอไปอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยมันผมว่าจริงๆเราควรจะทำไงอย่างเช่น 10,000 อันไหนๆก็ออกหาเสียงไปแล้วอะถ้าเรามองในมุมหนึ่งมันดีแต่มันต้องดีแบบที่ภาษาเราเรียกว่าให้แบบเป็นมวยอะให้แบบเป็นให้เป็นเรื่องเป็นราวอะเนาะไม่ได้ให้แบบ อยู่ดีก็ให้ไปอย่างเงี้ย <chuckles> ก็ไม่รู้ว่าจะไปเอาไปทำอะไรเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม มันก็อาจจะมีหลายวิธีเช่น 10,000 บาทอาจจะให้ใช้2ปีผมสมมติเฉยๆนะ ก็ไม่แปลกนะปีละ 5,000 ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้ไม่กระจุกตัวรัฐเองก็จะได้ไม่แบกเป็นเดอะแบกมากไปอะนะหรืออาจจะเป็นกรณีที่ว่า มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราบอกว่าอะไรนะจำได้ไหมฮะว่า คุณจะให้ ก้อนนี้เท่านั้นนะคุณได้ใช้แค่นี้สมมติ 3,000 ก้อนนี้ได้ 2,000 อะไรอย่างเงี้ยคือเราสามารถที่จะ
อืม ดีไซน์
segment มันได้ภาษาเราเรียกอะเนาะดีไซน์ได้อะนะครับซึ่ง
อืม
ผมก็เชื่อว่าสมมติแล้วกันนะถ้าเขาให้เรา 2,000 สมมติแล้วกันนะครับไปเที่ยว ให้3,000 ไปซื้อผมสมมุติแล้วกันนะอยากจะส่งเสริมการศึกษาผมแค่สมมุติเฉยๆนะ อะไรที่เป็นอุปกรณ์การศึกษาอะไรก็ได้ เอาคุณก็ทำไปดิคุณอยากทำยังไงก็ได้ป่ะ ในเมื่ออะไรรู้ไหมครับในเมื่อคุณมีแพลตฟอร์ม ที่ดีอยู่แล้ว
อืม
คุณจะดีไซน์ยังไงก็ได้อะ แต่ถ้าคุณไม่มีแพลตฟอร์มพร้อมเพย์นี่ มันลำบากนะ อย่างเช่นถ้าไปทำบล็อกเชนเนี่ยผมว่าเหนื่อยเลยนะคำถามคุณจะไปจ่ายบล็อกเชนยังไงผมว่าคนส่วนประชาชนส่วนใหญ่ผมเองยังงงๆเลยบล็อกเชนนี่มันใช้ยังไง เอาตรงๆนะ ถูกไหมฮะแต่ถ้าพร้อมเพย์เนี่ยผมว่าทุกคนทราบครับว่ามันใช้ยังไง เพราะทุกคนเนี่ยตอนนั้นต้องดิ้นรนครับว่าใช้ไม่เป็นก็ต้องใช้ให้เป็นเพราะอะไรฮะ อยากได้ตังค์ครับ
<chuckles> เออใช่ <chuckles>
มันเป็นถูกไหมคือใช้ไม่เป็นก็จะเดี๋ยวเป็นเองอะฮะเพราะว่าเอาจริงๆมันเป็น ผมมองในมุมกลับมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะมันเป็นการบังคับให้ประชาชนเนี่ยเรียนรู้ไง ไม่จริงเหรอฮะไม่งั้นผมว่าประชาชนส่วนใหญ่หรือส่วนหนึ่งเนี่ยก็ไม่ยอมเรียนรู้สักทีใช่ไหม
อืม อืมอือฮึอือฮึ
ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีเอาอย่างนี้ดีกว่าฮะผมว่าทุกๆสิ่งที่เกิดเนี่ย คุณจะมองไม่ดีก็ได้คุณจะมองดีก็ได้ ในเมื่อมันเกิดไปแล้วอะผมก็อยากจะมองว่าเอ้ยมันมีอะไรดีอะอะไรไม่ดีเราก็อย่าไป repeat มันอย่าไปซ้ำมันเนาะอะไรดีเราเอามาใช้ต่อดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น10,000เนี่ยผมเชื่อว่าเขาเองอย่างที่ดร.พูดนะว่า
อืมอือฮึ อือฮึ อืม
ในเมื่อเขาหาเสียงไปแล้ว คงไม่อยากจะพัง3ด้านอะไรอย่างเงี้ยพังไปด้านเดียวก็หาให้มันดีสักด้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เดินต่อไปแล้วเดินต่อไปเขาก็จะมีวิธีการในการดีไซน์ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ ไปแบบลูกทุ่งดุยๆว่าเฮ้ยต้องจ่ายทีเดียว10,000ต้องใช้ครั้งเดียว10,000ทุกอย่างมันคือการวางงบประมาณการวางแผนการถูกไหมฮะ แล้วผมคิดว่ามันจะดีต่อเศรษฐกิจด้วยนะครับเพราะว่า มันจะเหมือนกับค่อยๆ เหมือนเราค่อยๆฉีดค่อยๆอัดเข้าไปอะเนาะ แล้วมันก็จะไม่แล้วที่ถ้าเกิดเรามี segmentation ด้วยมันจะยิ่งดี ถามว่ามันซับซ้อนไหมผมว่าไม่นะอย่างสมมุติถ้าคุณที่บอกผมว่า10,000เนี่ยอะประกาศออกมาเลยว่าอันนี้ใช้ได้เท่านี้ 3,000 แต่อย่าประกาศเป็น10อย่าง20อย่างอย่างนี้นะครับอันนั้นมันก็จะเยอะเกินนะตีถ้า3อย่างเนี่ยโอ้ยผมว่าแค่นี้ก็เหลือเฟือละ
อืม
แล้วผมก็คิดว่ามันจะเป็นการกระตุ้น ส่งเสริม ข้างล่างให้ขึ้นมา หรือว่ายกตัวอย่างนี้ก็ได้นะครับว่าอ่ะ 2,000 บาท คุณเอาไปจ่ายหนี้สมมุติไม่สมมุติเฉยๆแล้วกันนะ หรือว่าอาจจะไม่ต้องก็ได้อันนี้มันก็แล้วแต่ว่ารัฐดีไซน์อะครับแต่ผมเชื่อว่าอย่างนี้ว่า
อือฮึอือ
หลายปีที่ผ่านมาเนี่ย เรากังวลที่สุดตอนนี้คืออะไรครับเรากังวลรากหญ้าถูกไหม ผมถามว่ารัฐกังวลไหมกังวลนะครับ เอกชนก็กังวลนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าทางหนึ่งคุณเพิ่มรายได้อีกทางหนึ่งเนี่ยคุณก็ เพิ่มรายได้แม้ถาวรนะเนาะการขึ้นค่าแรงก็เพิ่มถาวร แต่การให้เนี่ยมันคือการ
อืม
ผมใช้คำว่าเหมือนโบนัสอะ แต่โบนัสคุณก็อาจจะดีไซน์ได้ ว่าโบนัส ให้ครั้งเดียวให้เป็นล่ำซำให้เป็น อะไรก็ว่ากันไปอะครับผมว่า ประเทศมันจะดีนะครับ
Moral hazard อันนั้นเป็นอีกโจทย์หนึ่งเลยนะครับคือโดยทั่วไปอะครับถ้าเรายึดหลักนะครับว่าสัญญาของผู้กู้กับ ผู้ขอกู้ใช่ไหมครับเราเป็นแบงก์ไปปล่อยกู้ให้กับภาคธุรกิจก็ดีให้กับภาคประชาชนก็ดีมันเป็นสัญญาอยู่แล้วคำว่าสัญญาคืออะไรมันก็คือสิ่งที่สองฝ่ายตกลงกัน เรารู้ว่าอัตราดอกเบี้ยเราที่จะจ่ายเท่าไหร่ เรารู้ว่าความเสี่ยงในอนาคตเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นโดยหลักพื้นฐานเนี่ยถ้าเราไม่อยากให้มันเกิดความปั่นป่วนทางด้านในโลกของการเงินเนี่ยเขามักจะบอกว่ามีหนี้ก็ควรใช้หนี้ แล้วไม่ไหวจริงๆคุณก็ค่อยมาตบในเคสก็คือไปแก้ประนอมหนี้อะไรต่างๆนะครับค่อยไปคุยกันแต่โดยหลักแล้วเนี่ยไม่อยากให้มีคนเข้ามาช่วยเหลือซึ่งตรงนี้มันก็จะไปกระทบกับบางพรรคการเมืองแล้วกันที่ชอบยกหนี้ให้ในบางกลุ่มโดยเฉพาะยิ่งธนาคารภาครัฐอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้หนี้มันไม่หายไปสักทีเพราะเขาก็รู้ว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะมีคนมาแก้ไขปัญหาให้เขา มันก็กลายเป็นปัญหา moral hazard แบบหนึ่งแต่สิ่งที่คุยกันเมื่อกี้ก็คือถ้าเกิดว่ามีการเอาเงินที่จะจ่ายดิจิตอลไปใช้หนี้เลยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นความน่ากังวลใจอยู่รัฐต้องสื่อสารให้ดีว่าอันนี้มันเป็น one time เพราะไม่งั้นเราก็เสี่ยงที่จะเข้าสู่ภาพวิกฤตระยะยาวได้ว่าถ้าอย่างนั้นทำไมเราต้องรีบจ่ายหนี้หรือถ้าเกิดว่าเราเข้ากลไกมีการประนอมหนี้เร็วจนเกินไปเช่น
อืม
อยู่ๆภาครัฐหรือแบงก์ชาติเข้าไปบีบให้ธุรกิจต้องลดหนี้ลดดอกตามที่เป็นข่าวนะมันก็จะเกิด moral hazard อีกแบบนึงเหมือนกันก็คือคนดีเหมือนกับโดนลงโทษ ถ้าฉันเป็นคนดีจ่ายตามกำหนดต่างๆฉันไม่ได้อะไรเลยแต่ถ้าฉันทำตัวงอแงไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเดี๋ยวก็มีคนมาช่วยลดดอกเดี๋ยวก็มีโครงการมาช่วยได้ซึ่งภาพอย่างเงี้ยเราไม่อยากให้เห็นแบบใหญ่จนเกินไปนะอันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงเชิงระบบตัวนึงที่
อืม
ผมเข้าใจว่ามันมีความเสี่ยงมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะยิ่งในรัฐบาลยุคหลังๆซึ่งมีนโยบายลักษณะนี้ออกมามากขึ้นนะครับผมเข้าใจว่าอย่างเช่นภูมิใจไทยก็จะมีนโยบายแบบพักหนี้3ปีผมจำได้แล้วซึ่งอันเนี้ยก็จะต้องระวังให้ดีเหมือนกันว่าถ้าทำลักษณะนี้มากจนเกินไปมันจะเกิดความปั่นป่วนแล้วมันก็จะกระทบกับพวกหุ้นด้วยเพราะมันก็จะเกิดคำถามว่าแล้วท้ายสุดใครจะเป็นคนรับตัวหนี้ที่มันถูกพักไป3ปีนะครับมันจะเป็นรัฐออกทั้งหมดหรือมันจะเป็นการบีบคอนะครับแบบที่ถ้าปลายปีที่แล้วจำได้ในส่วนของพลังงานแพงจนเกินไปก็มีการบีบคอขอให้
อืม
ธุรกิจพลังงานช่วยกันลงขันลดค่าอะไรหน่อยสิลดค่า ค้าปลีกลดค่าโรงกลั่นอะไรหน่อยอันนี้ก็อาจจะเกิดลักษณะแบบนี้ได้พวกความปั่นป่วนลักษณะนี้มันผิดหลักทางด้านเศรษฐศาสตร์นะครับเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นมากไปครับ